เด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หลุด 1,600 ลงมาแล้วนะคะ จะมีโอกาสที่จะกลับตัวได้บ้างหรือยังนะคะ หรือว่าโมเมนตัมยังลงต่อคะ
ก็ ผมว่าโซนนี้เป็นโซนที่มันลุ้นเด้งได้นะ
อืม
ครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะเน้นเป็นขาเด้งระยะสั้นเนี่ยก็ดูน่าสน นะครับ อาจจะเป็นรอดักหลักดัก รอดัก call ได้นะครับ เช่นถ้าลงมาแถวๆสักต่ำกว่า 1590ปุ๊บคือ call เลยอะไรเงี้ย มันมีโอกาสนะฮะที่จะกลับไปสักประมาณ 1,610 จุดได้ในระยะสั้น แต่ว่าย้ำว่ามันเป็นแค่การเด้งเพื่อเดี๋ยวก็ลงต่อนะ
ค่ะ
ถ้าใครจะ call ก็ได้โปรดเข้าเร็วออกไวด้วย แต่ว่าขา put ดูได้เปรียบกว่าก็คือขึ้นมาก็รอดัก put แล้วรวมไปถึงดัก short เนี่ยน่าจะได้กำไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านะครับ
ค่ะ ก็คือภาพเทรนด์ยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แต่ว่าภาพระยะสั้น
อ๋อขาลงแน่นอนครับ
เป็นการเด้งขึ้นก่อน rebound ในภาพกรอบสั้นนะคะ
ใช่
คือตลาดหุ้นไทย
ใช่ เช่นเดียวกับพวก S&P เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเด้งนะครับในทุกๆรอบที่มีการลงหลุด low มักจะมีเด้งเดี๋ยวเด้งแป๊บนึงเดี๋ยวก็เรียงอีก นั้นช่วงนี้ถ้าถามว่าทำอะไรใน S&P ก็เปิด long call นะแล้วก็ผ่านไปวันหนึ่งปุ๊บรีบปิดแล้วก็เปิด long put นะฮะน่าจะได้เปรียบนะครับ
ค่ะ เล่นสั้นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ทั้งตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของเทรนด์ราคาน้ำมันน่าจะลงต่อไหมคะ
มันเป็น sideway เราเคยคุยกันแล้วนะครับว่ามันก็จะลงไม่เยอะแล้วก็ขึ้นไม่เยอะกรอบมันก็90ถึง110เหรียญเนี่ยแหละ นะฮะลงไม่เยอะก็เพราะมันมีเรื่องรัสเซียยูเครนมันมีปัญหาเรื่องของฝั่ง supply อยู่ขึ้นไม่เยอะก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องของ global demand
ค่ะ
นะครับมันก็จะแกว่งอยู่อย่างเงี้ย90ถึง110นะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกลยุทธ์สั้นๆในช่วงเช้าวันนี้นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลยุทธ์นะคะ ตลาดหุ้นทั้งไทยแล้วก็ฝั่งของต่างประเทศเน้นเทรดสั้นนะคะ ย้ำกันสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ SET Index นะคะ 1,596 นะคะ 1590 นะคะ ก็เป็นจังหวะของการเข้าไปเก็งกำไรในการเด้ง rebound โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 1610 นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไป long call ได้ เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกา แต่ว่าเล่นสั้นนะคะ วัน 2 วันปิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลงไป 1590 long call นะคะ ตัวของ S5028C2209A ของค่า 28 Macquarie ได้นะคะ มีค่า gearing 13.6 นะคะ sensitivity 0.52 นะคะ เช่นเดียวกันกับทางด้านของตลาดหุ้นของ S&P 500 นะคะ ก็สามารถเก็งกำไรในการดีดตัวในภาพระยะสั้นก็คือ long call วัน 2 วันแล้วปิดนะคะ SPX 28C 2209A ค่า gearing 14.9 sensitivity 0.12 นะคะ ตลาดยังคงเป็นเทรนขาลงนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการเล่นเด้งในส่วนของการ rebound ค่ะ ใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie ใครไม่เคยเทรดเลย สแกน QR Code ข้างจอเลยนะคะ แล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i E DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com